เมื่อก่อนนี้เดินเอียงข้างหนึ่ง
เดินเอียงข้างหนึ่งปวด
นะเดิน เดินแล้วต้องเอียงข้างหนึ่ง
ทรมานไหมคะตอนปวด
ทรมานมาก
ว่าปวดหลังล้าวลงขาปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน10
ค่ะ
กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
ปวดเข่าค่ะปวดมันจะปวดมาเป็นระยะพอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะ
เวลาเดินแล้วมันแบบว่า จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอ่นให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้
ปวดเข่าเดินตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อเดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะเดินไม่ได้เลย
ดีใจมากที่มาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่เป็นบุญของผมมากที่มาเจอของดีอย่างเงี้ยอยากจะให้คนที่ปวดเหมือนผมเนี่ยลองไปกินดู
อ๋อค่ะ ค่ะ
เริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
ไม่ค่อยปวดแล้ว
มันไม่ปวดแรงเหมือนตอนนั้นแต่มันยังเสียวๆอยู่
ค่ะ ค่ะชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะพี่วผันก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย 100% นะคะ
ค่ะแล้วทานไปกี่กล่องคะถึงเห็นผลชัดเจน
กิน ป้ากิน2 กล่องนะ
เห็นคะสองกล่องนะคะเห็นผลชัดเจนอาการที่เคยปวดนี่คือ
กินไป2 กล่องค่ะ ก็ ค่ะ
หายปวดแล้ว
ก็ค่ะค่ะ
อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้เดินเหินปกติ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะก็ไปตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
อ๋อไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อแต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกที ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้
ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ใช่ใช่เดินเนี้ยแป๊บแป๊บเลยอะ
อืมค่ะ
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะแต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวน่ะหายไป
ค่ะ สองกล่องค่ะ
อ๋อ2กล่องนะคะ
ค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา